ถ้าแบบเป็นคนรัดเข็มขัดก็คืออ้วนจะไม่รู้จะอ้วนยังไงแล้ว
มึงขึ้นฝั่งนู้นนะมึงนั่งฝั่งนู้น
ไป
ได้ละแป๊บนึงขยับให้
เราจะ comeback ออก
เราต้อง come back นะครับทุกคน ยังไม่เจอทีมของเราเลยนะครับ ทำไงดีเนี่ย
ไอ้รู้หมอนตก
วันใครอ่ะ
นั่นนะ
เฮ้ย
ก็มึงใส่กับหัวอยู่ไม่ใช่เหรอ
ขอโทษ หมอนตก นี่ครับผมทุกคน แคมป์ที่เราจะมากันนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่จุดที่เราจะตั้งแคมป์ คือวันนี้เป็นวัน Easter Day นะครับที่ออสเตรเลียนะครับซึ่งทุกคนที่ออสนะครับก็จะเป็นวัน Easter Day ผมไม่รู้ว่าวันอะไรนะครับก็เนี่ย เขาก็จะหยุดนะครับหยุดประมาณ4วันนะครับผมก็เลยมาแคมปิ้งนะครับครั้งแรกที่ออสเตรเลียนะครับทุกคนตอนนี้คือหลงทางนะครับทุกคนไม่รู้อยู่ตรงไหนตอนนี้คือสุดทางแล้วครับยังไม่มีที่ตั้งแคมป์กำลัง ต้อง วนรถกลับครับผม สวัสดีครับตอนนี้นะครับผมเราก็ได้จุดกางเต็นท์แล้วนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่แถวๆเป็นOwen Hill นะครับ Owen Hill ซึ่ง ดูอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับผมนี่ แบบ ก็จะมีคนมาเล่นน้ำนะครับซึ่งจริงๆผมก็อยากเล่นน้ำนะครับแต่ว่าช่วงนี้คือหน้าหนาวครับทุกคน นะครับ ดินที่นี่มันก็จะเป็นดินแบบเหนียวๆครับทุกคน ดูครับ เหนียวๆนะ เวลาเล่นน้ำนะน่าจะแบบติดเท้าติดอะไรนะครับ นี่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็จะมีคนมาตั้งแคมป์เหมือนกันนะครับผมแต่ว่านี้คือแคมป์ของผมนะครับผมก็จะมีตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้อันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่าเต็นท์ของเขาเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นจะเป็นคาราแวนทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคาราแวนที่ออสเตรเลียจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือผมก็เพิ่งมานะครับผม มากับคุณป้านะครับ ที่เป็นคนไทยอยู่ที่ออสเตรเลียที่นี่นะครับ ก็เลยแบบเอ้ยเขามาตั้งแคมป์ใช่ไหมก็ชวนผมมานะครับ ก็ อยากลองมาอยู่แล้วนะครับผม ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผม ก็จะมีหลากหลายเต็นท์ทุกคนมีทั้งคาราแวนมีทั้งแบบเต็นท์ทั่วไปนะครับผม นี่เดี๋ยวพาไปดู This is how to make the tent. <laughs> แล้วอันนี้ก็จะเป็น อีกเต็นท์หนึ่งครับทุกคนมันก็จะเป็นเต็นท์ใหญ่ๆนะเนี่ย โอ้จริงๆอ่ะถ้าแบบซื้อที่นอนเขาเรียกว่า เป่าลมอ่ะแบบนี้มันจะนิ่มๆอยู่นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือจะเป็นโซนเด็กๆนะครับผม แต่ว่าโซนผู้ใหญ่ก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นเดี๋ยวเราไปดู อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับผม ก็จะใหญ่ ๆ แบบนี้ อันนี้คือกางแบบสำเร็จรูปเป็นเต็นท์สำเร็จรูป อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
Camper trailer.
Camper Trailer นะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวลองดูข้างในดูนะครับทุกคน ก็เป็นเก็บของอะไรเงี้ย แต่ว่าเวลานอนก็คือจะนอนฝั่งข้างบน อ๋อ มันจะเป็นฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเอาเตียงแบบขยับลงมานะครับ ก็สามารถนอนได้เลย อันนี้จะง่ายนะครับ แต่ว่าก็แพงนิดนึง แล้วก็กว่าจะขนมาได้นะทุกคน เนี่ย ก็ใช้ล้อลากติดกับรถยนต์นะครับ ทุกคน ตรงนู้น นี่ แล้วอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ห้องน้ำห้องน้ำค่ะ
จริงเหรอ
Portable toilet.
เอออันนี้ซื้อใหม่ๆเลยไหมครับ
ใช่ค่ะเพิ่งซื้อเลย
ใช่ เนี่ยเวลาใช้ใช่ไหมปึ๊บ
นี่เขาดูนะ เวลาใช้ครับ
ใส่เสร็จ เอาลงปุ๊บ ปุ๊บ ก็ปล่อยลงแล้วก็กดปั๊มน้ำลง แต่ว่ายังไม่ใส่น้ำแล้วก็ทุกอย่างเราใช้นี้เป็นสารละลาย เวลามันลงไปข้างล่างมันก็จะกลายเป็นน้ำ
สีฟ้า
สีฟ้าหมดเลย
โอ้โหคือทั้งอึอะไรก็เป็นอันนี้หมดเลย
มันจะละลาย ทุกอย่าง
ฉี่ด้วย โอ้โห
กินส้มตำก็ไม่ต้องกลัวเนาะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
101ค่ะ
100
ร้อยดอล
อืม
จากอนาคอนดา
ก็คือเติมน้ำใส่ตรงนี้
อืม
อ๋อ ตรงนี้ก็คือเป็นแท้งของน้ำทั้งหมดเลยครับ
มะอันนี้เป็นแท้งน้ำข้างล่างเป็นที่เก็บ20
ไม่ใช่
ลิตรได้ของเสียเรา
ใส่น้ำยาไปแล้วเป็น
Portable toilet
ไอ้นี้ไม่ได้เอาน้ำยามันหมด แต่ว่าจะมีสเปรย์ฉีดเหมือนกัน แต่น้ำยาข้างล่างอ่ะมันจะละลายใส่ไปละ
อ๋อ แต่ว่าเราต้องซื้อเต็นท์แบบนี้แยกใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าใช่ค่ะ
ถ้าเราไม่อยาก open air แล้ว
<laughs> แต่ผู้หญิงก็แบบนี้ก็โอเคทุกคนเนี่ยเราก็เอาวางตรงนี้
แต่ก็มีที่อาบน้ำอุ่นด้วยนะ
มีที่อาบน้ำอุ่นอีก
ใช่
โอ้โห อุปกรณ์ครบครันครับทุกคน อันนี้คือครั้งแรกที่ผมมา ไม่รู้เรื่องอะไรเลย อ่ะ เดี๋ยวไปกันต่อครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซนของผู้ใหญ่นะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็จะมีปาร์ตี้กลางคืนกันที่นี่นะครับ สวัสดีครับ
ถ้าไม่ให้อยู่ มันจะไปไหนแล้ว
นี่ทุกคน
ถ้าน้ำซุปนะเซิร์ฟมันก็เต็มแล้ว
นี่อุปกรณ์นะครับจุดไฟของที่นี่นะครับเขาเรียกอะไร High Heat Quick Light
นี่ก็เหนือ
Fire Light and Colliding
เหนือเชียงรายเหนือลำพูนเหนือเราอาพะเยา
เฮ้ยอันนี้ก็เป็นฐานทุกคน ฐานสำเร็จรูปที่ออสเตรเลียนะครับผม อ่านว่ายังไง มีหุงข้าวนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะน่าจะทำเป็นข้าวเหนียวด้วยทุกคน นี่ข้าวเหนียวนะครับ
Looking after everything. So he'll probably come and see you.
เอาอะไร
Will you tell
น้ำเงี้ยวจ้าทุกคน เดี๋ยววันนี้ต้องได้กินน้ำเงี้ยว
But we have this one is better.
ทำตรงไหนอันนี้เหรอ นี่ทุกคนมื้อแรกของวันนะครับ เป็นน้ำเงี้ยวนะครับอันนี้ดอกเงี้ยวนะเมื่อก่อนผมอยู่บ้านผมเก็บบ่อยนะ แบบไม่ต้องซื้อเลยแต่ที่นี่ต้องซื้อนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำพริกน้ำเงี้ยวแม่อัมพรครับ อันนี้ก็จะเป็นคาราแวนนะครับผม ก็เหมือนรถบ้านครับทุกคนนี่คาราแวน
A few minutes later.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ผ่านมาแค่ประมาณไม่ถึง30นาทีนะครับผม ก็เจอเหตุการณ์นะครับก็คือเจ้าหน้าที่เขาเข้ามานะครับแล้วก็ไม่ให้กางเต็นท์ณจุดนี้นะครับ จริงๆอ่ะจุดนี้นะครับเขามีที่จัดไว้ให้กางเต็นท์อ่ะตรงด้านหลังของผมนะครับ แต่ว่าตรงนี้คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันใกล้แม่น้ำเกินไปนะครับผมเขาก็เลยไม่ให้ ตั้งแคมป์ที่นี่นะครับ ทุกคนดู ตรงนี้ เห็นไหม แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับด้านหลังของผมก็คือต้องเก็บให้หมดเลยนะครับผม ไม่สามารถตั้งแคมป์ตรงนี้ได้นะครับก็ <laughs> จะร้องไห้นะครับเพราะว่าเก็บของเยอะแล้วเมื่อกี้ก็คือเตรียม ที่แบบจะทำกับข้าวหั่นผักหั่นหมูอะไรหมดแล้วตอนนี้ก็คือที่เห็นเมื่อกี้ครับที่ตั้ง สุขาเคลื่อนที่ครับผม ตรงนี้ก็คือหายไปหมดเลยครับเดี๋ยวกำลังมีพี่เขาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับว่าสามารถตั้งแคมป์ได้หรือเปล่านะครับวันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าผมจะได้ที่แคมปิ้งหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 2แล้วนะครับทุกคน ก็ถ้าแบบได้ที่แคมปิ้งนะครับเดี๋ยวก็ต้องย้ายของทั้งหมดไปนะครับแล้วก็ ต้องไปตั้งแคมป์ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผมน่าเศร้ามากเลยครับทุกคนแต่ว่าคนอื่นเขาก็โดนไล่เหมือนกันนะครับไม่ใช่มีแค่กลุ่มของผมนะครับผม ก็นี่แหละครับเป็นบทเรียนนะครับครั้งแรกนะครับการมาตั้งแคมป์ที่ออสเตรเลียนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ เหมือนเป็นแหลมพรหมเทพเลยครับตรงนี้ ไปเลยครับไปเลยครับ
สุดเลยนู่นภูเขา
โอ้ยไม่ไกลอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่มานั่นแหละ